โอ้ Happy กับ Puipui มาทะเลครั้งแรก Happy alert มาก ไปเลย มานี่เลย <laughs> Happy มาทะเลครั้งแรก โอ้ Happy ชอบน้ำมาก อันนี้คือหาดไก่แบ้นะคะ ก็มีคนมาเล่นพอสมควร มา Happy Puipui มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว